แม่เมย์พ่อหนุ่มสุดปลื้มส่งน้องมายู เที่ยวอยุธยา ล่าสุดแม่เมย์ปทิดากำเนิดพลอย ผู้จัดคนเก่ง และเป็นภรรยาคนสวยของพิธีกรฝีปากกล้าแห่งโหนกระแส อย่างพ่อหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้มาส่งลูกสาวตัวน้อย และลูกสาวสุดที่รักคนเดียวอย่างน้องมายูภูรดากำเนิดพลอย ไปทัศนศึกษากับที่โรงเรียน ซึ่งงานนี้แม่เมย์ก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศตั้งแต่ออกจากประตูโรงเรียน พร้อมทั้งส่งขึ้นรถบัสอย่างน่ารัก ซึ่งแน่นอนค่ะว่าไม่พลาดที่จะส่งภาพขณะที่น้องมายูและแก๊งเพื่อนที่โรงเรียน ขณะเที่ยวที่อยุธยามาให้ทุกคนได้ชม ซึ่งวันนี้น้องมายูไปกับแก๊งเพื่อนโรงเรียนฮาโร่ซึ่งเป็นโรงเรียนที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจให้น้องมายูเรียนที่นี่ ซึ่งแม่เมย์เองก็ระบุข้อความประกอบคลิปนี้ว่า A great day in Ayutthaya trip today เด็กๆ ได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับจังหวัดอยุธยา1วันเยี่ยมเลย ซึ่งแน่นอนค่ะว่างานนี้แฟนคลับก็แห่ชื่นชมน้องมายูเพียบอาทิ เจอน้องด้วยน่ารักมาก น้องมายูน่ารัก น้องมายูยิ่งโตยิ่งหน้าเหมือนคุณพ่อเลยค่ะ สวยเหมือนแม่เมย์มายูน่ารักมากค่ะพี่เมย์เดินทางปลอดภัยนะคะ อยากเจอน้องมายูมั่งจัง และอีกมากมายนั่นเอง ขอให้น้องมายูมีความสุขกับการเที่ยวในทุกๆวัน มั่นใจค่ะว่าทั้งแม่เมย์และพ่อหนุ่มจะอยู่เคียงข้าง และพร้อม support น้องมายูแบบนี้ตลอดไปแน่นอนค่ะ เป็นคนดีแบบนี้น่ารักที่สุด ขอขอบคุณแม่เมย์ปทิดากำเนิดพลอย และพ่อหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ